ติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับติดดาวหน้าช่องหน้าเชียร์เอามาฝากพี่ๆเช่นเคยอีกแล้วครับในค่ำคืนนี้และผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาครับอิ่มกันจุกๆอีกแล้วครับกับตัวเน้นหน้าช่องติดดาวไทม์แอนฟิลด์ครับที่ให้กันไปครับโปรตุเกสสดชื่นกันครึ่งหูครับแต่ใน Academy ของไทม์แอนฟิลด์ครับออสเตรเลียครับพี่ๆครับจุกๆกันไปอีกแล้วครับและที่มากไปกว่านั้นครับชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟแตกกันอีกแล้วครับพี่ๆครับ2ชุดด้วยกันครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเต็มข้อเต็มแข้งกันอีกแล้วครับ36วันติดต่อกันแล้วครับพี่ๆครับขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ใน Academy ของ Time Anfield และหน้าช่องด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่ได้เปิดใจเข้ามาในครอบครัว Time Anfield อย่ามัวรอช้าครับพี่ครับเปิดใจเข้ามาในอาณาจักรของ Time Anfield กันครับ @tm09 อย่าลืมใส่แอดนำหน้ามาด้วยนะครับและหนึ่งคู่หน้าช่องหน้าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับขอพาพี่ๆไปกันที่ศึกฟุตบอลกระชับมิตรเช่นเคยครับหนึ่งคู่น่าเชียร์ขอเลือกไปที่คู่ของฝรั่งเศสเต็มเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของลักเซมเบิร์กโดยเจ้าบ้านฝรั่งเศสครับภายใต้การนำทีมของดิดิเย่เดชองครับพาทีมกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้ในเกมที่แล้วด้วยการเอาชนะทางด้านของชิลีมาได้ครับทำให้เป็นการเอาชนะมาได้ในหนแรกในรอบ3เกมที่ผ่านมาครับอย่างไรก็ตามครับคุณภาพในการเฝ้ารังก็ยังเป็นจุดขายที่ดีของพวกเขาครับและคีย์แมนหลักสำคัญอย่างคิริอันเอ็มบัปเป้ครับชิรูเดมเบเร่และกริสมันคืนนี้เนี่ยต่างพร้อมลงสนามและโชว์ฟอร์มอย่างแน่นอนครับส่วนทางฝั่งของลักเซมเบิร์กของกุนซือรุกโฮผลงานในช่วงหลังนี่ก็คืนฟอร์มดีมาได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับล่าสุดก็เป็นการเอาชนะทางด้านของคาซัคสถานมาได้ในเกมอุ่นเครื่องครับทำให้ผลงานของเกมตลอด4เกมหลังสุดกับทุกรายการครับแพ้มาแค่เกมเดียวเท่านั้นครับดูแล้วเกมนี้ครับฝรั่งเศสดูเหนือกว่าเยอะแบบหลายช่วงตัวครับและมีแนวโน้มที่พวกเขาเนี่ยจะเก็บชัยไปได้แบบไม่ยากครับฉะนั้นแล้วติดดาวไทม์แอนฟิลด์หน้าช่องหน้าเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับไม่ขอคิดมากครับขอพาพี่ๆไปเชียร์กันที่ฝรั่งเศสครับดูแล้วเกรดบอลคนละชั้นกันครับและติดดาวตัวอื่นจะเป็นอะไรครับชุดโครงไก่กรอบทอดพร้อมเสิร์ฟที่เราจะทำสถิติเป็นวันที่37ครับจะเสิร์ฟมาในรูปแบบไหนครับติดตามได้ใน Academy ของ Time and Field เช่นเคยครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับพี่ๆครับสวัสดีครับ